สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาดู เกี่ยวกับดวงโหราศาสตร์ของคนราศีเมษนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเว็บ มายโหรา ดอท คอม ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ที่มีโปรแกรมดีๆไว้ให้ใช้นะครับ ก็จะดูในรูปแบบในเรื่องของ วิถีชีวิตการงานการเงินนะครับ โชคลาภผลที่จะมีในชีวิต นี่แหละนะ ราศีเมษก็คือตัวนี้นะ มีดาวเสาร์ กลุ่มลัคลัคนาราศีเมษดาวอังคารมาอยู่ในตำแหน่งสุภะ เป็นดาวตนุเศษ บ่งว่าเจ้าตัวเป็นคนขยันขันแข็ง เป็นคนสู้ชีวิตและก็เป็นคนที่มีจิตใจดีงาม ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะพฤหัสเอ้ยเพราะว่าดาวอังคารเข้าอาศัยเรือนพฤหัส มันพูดถึงเรื่องของคุณธรรมศีลธรรมในตัวเองก็มีได้ตำแหน่งสุภะด้วยก็คือคุณงามความดี เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นเพื่อนร่วมโลกก็ว่าได้นะครับ แต่ความดีตัวนี้อ่ะมันก็คือสิ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิต ที่ผูกพันไม่ใช่ว่า จะ ไปหมดทุกคนนะไอ้ความว่ามีความใจดีที่ว่านี่เพราะเป็นตำแหน่งอายุนะครับ ก็คือสิ่งที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตการใช้ชีวิตเนี่ย จึงยึดหลักในเรื่องของความถูกต้องศีลธรรมด้วยเช่นกัน ดาวเสาร์กลุ่มลักเสาร์เป็นนิจในราศีเมษแต่ในระหว่างจักรเป็นมาอุดแสดงว่าดาวเสาร์นี้ไม่ได้เสียหายมีความเข้มแข็งมีเกียรติ หมายความว่าเสาร์เนี่ยเป็นอุด ชีวิต เสาร์กลุ่มดวงชะตามันต้องมีการพลัดพรากแน่ๆ เกิดขึ้นมาแล้ว โตมาแล้วต้องย้ายที่อยู่ย้ายที่ อยู่หากินต่างถิ่นอยู่ต่างแดนนะครับ ต่างภูมิภาคต่างจังหวัดก็สุดแท้แต่จะเลือกไปเป็นมหาอุดก็ย่อมจะได้รับความชื่นชมยกย่องในหมู่คณะหรือในละแวกชุมชนที่ตัวเองทำงานอยู่ในละแวก นั้นๆนะครับ เสามาจากอะไรเสามาจากตำแหน่งกัมมะก็หมายความว่าเจ้าตัวนี้จะมีอาชีพการงานที่มั่นคงทำ เป็นกิจการของตัวเองได้นะครับเสาได้ตำแหน่งเข้มแข็ง และเสาเป็นสีในพื้นดวงกำเนิดด้วย เสานี่มันง่ายไหมเสาเนี่ยมันก็ไม่ง่ายมันก็ต้องสู้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆผ่านความเครียดความกดดันในชีวิตมาไม่น้อยถึงจะมีหลักมีฐาน มีอาชีพเป็นของตัวเอง เรียกว่าช่วงแรก เกิดมาแล้วเนี่ยนะเรียนจบแล้วมันก็ต้องออกมาทำงานนะ อยู่ในช่วงสิบหกปีแปดเดือนขึ้นไปถึง เป็นต้นไปนั่นแหละไม่เกินยี่สิบห้าปีเป็นช่วงชีวิตต้องโยกย้าย มีคู่ด้วยในช่วงนั้นนะเพราะว่าดาวพุธ เป็นวัยกัมมะ ตรีวัยอยู่ในช่วงวัยกัมมะ และเป็นดาวคู่ในโหราศาสตร์เจ็ดตัวเอามาเทียบดูนะครับก็คือจะมีคู่ในช่วงอายุไม่เกินยี่สิบห้าปีแต่งงานคนแรกก็ว่าได้ กัมมะคือกรรมหรือการกระทำที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ตกวินาศก็แสดงว่าความรัก มันย่อมมีดับสลายไปในคนแรก ในชีวิตคู่ที่แต่งงานด้วยเช่นกัน ถ้าพูดถึงด้านอาชีพมั่นคงนะครับมีอาชีพเป็นของตัวเองนั่นแหละอย่างที่ไล่ฟังตอนแรกเพราะเสาได้มหาอุด อาชีพอะไรที่ทำตัวนี้นะเสาอยู่ในเรือนมหาอุดอยู่ในเรือนของดาวศุกร์ อาชีพการงานตัวนี้เป็นดาวเสาร์ได้ไหมเสาเป็นนิจ ในตำแหน่งนี้นะครับ หากเป็นงานดาวเสาร์นะ เทียบเคียงก็คืองานโรงงานก็ได้งานพืชผลการเกษตรก็ใช่นะครับแต่ดูจากดาวเป็นนิจแล้วก็คงเป็นลักษณะงานชั่วคราวเมื่อ มาพิเคราะห์กับตัวดาวราหูซึ่ง อยู่ในเรือนของดาวเสาร์เนี่ย ส่งผลในวิธีดาวของ วิธีการเดินของราหูก็คือตก ตัวนี้เป็นกัมมะ ถึงดาวราหูตัวนี้ และดาวราหูตัวนี้ ก็เป็นประ ในนวางด้วย ก็เท่ากับว่างานที่เกี่ยวกับดาวเสาร์นี้ก็คงได้ทำอยู่ณช่วงเวลาหนึ่ง นะพิจารณาแล้วว่าน่าจะได้ทำอยู่ในช่วงเวลาหนึ่ง เมื่อสอบกับดาวจิตใจสภาวะอารมณ์และเป็นดาวอังคาร เสาร์กับอังคาร มันมีความกดดัน ว่าไม่ชอบอะไรที่มัน มีกฎมีความกดดันมากเกินไป ระเบียบที่เคร่งเครียดจนเกินไป ตัวนี้จึงให้ว่าเป็นอาชีพชั่วคราวที่ทำเกี่ยวกับดาวเสาร์ เสาร์ตัวนี้บอกว่าเป็นมหาอุดใช่ไหมหมายถึงว่า ใฝ่งานที่มันจะมีความมั่นคง ในตำแหน่งนิดในตำแหน่งที่การโคจรของราหูเนี่ยมันเป็นแค่ชั่วคราวสภาวะอารมณ์จิตใจต้องการความสำเร็จความยิ่งใหญ่คงไม่อยากเป็นลูกจ้างใครหรอก เนี่ยคือตัวนี้นะครับจึงตัดไปว่า งานที่ทำอยู่ในช่วงหนึ่งเป็นดาวเสาร์เนี่ยจึงได้ทำอยู่ชั่วคราวนั่นเอง แล้วมาจับงานตัวใหม่ ก็คือตัวไหนเป็นดาวศุกร์เพราะดาวศุกร์ได้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ ดีที่สุดเป็นตำแหน่งการเงิน และเป็นตำแหน่งลาภะ ได้ตำแหน่งอุจจาวิมุขได้ตำแหน่งมนตรีในทักษะอีก ตัวอาชีพตัวนี้มากกว่า ที่เป็นเกี่ยวข้องกับดาวศุกร์มากกว่าที่มีดาวเสาร์เข้ามาอาศัยเรือนเนี่ย จึงจะส่งผลให้กับตัวเองเลือกที่อะไรที่มันเป็นอาชีพเกี่ยวกับด้านความสวยความงาม เป็นตัวแกนหลักสร้างฐานะมากกว่านั่นเองนะครับและดาวศุกร์ที่ว่านี้มันเป็นทั้งตำแหน่งคู่ด้วยนะเป็นทั้งตำแหน่งคู่ด้วยคู่ตกลาภะก็คือ บทจะได้คู่มันก็ได้แบบไม่ยากมันได้แบบไม่ยาก เป็นคนที่มีคนมารักมาชอบได้ง่ายๆด้วยนะลาภะนี่ แต่การได้คู่นี่เมื่อตำแหน่งคู่เป็นทั้งตำแหน่งการเงินเป็นทั้งอุจจาวิมุขก็ย่อมแสดงว่าเมื่อมีคู่เจ้าตัวย่อมไม่เสียเปรียบ ย่อมได้เงินค่าดองค่าแต่งค่าสินสอดด้วยนั่นแหละนะครับ แม้ดวงบอกว่าจะมีคู่ได้แบบง่ายๆแต่ก็ไม่ได้เขาว่าเขาจะทำตัวง่ายๆนะครับมันต้องมีอะไรได้ตอบแทนด้วยเช่นกัน ความเป็นอุดมันย่อมส่งผลในทางที่ดีทางที่สูงส่งได้การเงิน แต่ว่ามันมาง่ายมันไปอยู่ในเรือนของราหูเนี่ยมันก็คือมาง่ายจบง่ายเลิกง่ายนั่นเองนะครับ เพราะถ้าเอาตำแหน่งคู่ในเลขเจ็ดตัวมาพิเคราะห์ด้วยเนี่ยก็คือเนี่ยเป็นประด้วยก็คือไม่เข้มแข็งไม่มั่นคงแล้วในด้านขีดคู่แม้ว่าจะอยู่ในตำแหน่งนี้มีดาวอาทิตย์ร่วมเรือน มันเป็นคู่สัญญาซะมากกว่านะครับ ทุกอย่างมันเป็นตามเงื่อนไขตามวาจาหากไม่เป็นตามวาจาที่พูดที่ตกลงกันไว้มันก็พร้อมที่จะหันหลังให้กันนั่นเอง ก็อย่าลืมว่าธาตุน้ำกับไฟตัวนี้มันย่อมไม่เข้ากันสนิทอยู่แล้วนะครับ และอยู่ในเรือนวินาศของลัคนาด้วยจึงเสียหายมากกว่าที่จะมั่นคงนะครับตัวตำแหน่งเรื่องคู่ตัวนี้เมื่อสอบกับดาวสภาวะตนุเศษจิตใจแล้วมันเข้ากันไม่ได้ ย่อมจะมีความขัดแย้งทะเลาะให้เลิกลากันไปนั่นเอง หมายความว่าเจ้าตัวนี้จะไม่มีคู่เพียงคนเดียว นะมีคู่มากกว่าหนึ่งคนอาจจะสองคนสามคน หรือสี่คนได้นั่นเองนะครับ ดาวจันทร์ เล็งลักเป็นจตุได้เกณฑ์ถือว่า หมายถึงว่าผู้คนทั้งหลายจะให้ความนับถือยกย่อง ในเรื่องของการทำงาน แต่จันทร์ตัวนี้มีข้อเสีย มีโรคภัยเบียดเบียน จันทร์ตัวนี้มันเกี่ยวเรื่องของ ต่อม ต่อมน้ำเหลืองต่อมอะไรที่อยู่ในร่างกายจะเจ็บป่วยด้วยตัวนี้แหละตัวที่จะเป็นพยาธิเบียดเบียนเจ้าตัวนะครับ ต่อมทอมซินต่อมน้ำเหลืองต่อมอะไรพวกนั้นแหละนะ มันเลยมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ อันนี้คือว่าด้วยเรื่องของวิถีชีวิตการเงินการงาน ทีนี้จะไปดูเรื่องของโชคลาภวันที่ หนึ่งเมษาที่จะถึงนี้จะมีโชคหรือเปล่า พิจารณาด้านโชคลาภมีเดือนเรือนลาภะเรือนลาภะก็มีดาวศุกร์เข้าเรือนลาภะ มีดาวศุกร์อ่ามีดาวศุกร์ดาวอังคารคู่มิตรคู่เสน่ห์มาอยู่ร่วมเรือนด้วย มีดาวเสาร์คู่ศัตรูคู่รมรัน มาพัวพันให้ขัดแย้ง ให้แบ่งแยกออกไปอีกนะครับศุกร์ในนวางเป็นตำแหน่งสหัชชะถ้าจะถูกถ้าจะซื้อนะ มันต้องตามเพื่อนนะเนี่ย มันต้องฟังจากคนอื่นเนี่ย และตัวเองรู้สึกชอบด้วยเพราะอังคารคือจิตใจ ก็มาร่วมตัวนี้ด้วยมันก็เลยเกี่ยวข้องกับสิ่งหนึ่งละสิ่งที่ตัวเองรู้สึกชอบมีคนบอกมามีเพื่อนบอกมาชอบตัวนั้นตัวนี้อะไรอย่างนี้นะ แต่ดาวหกเนี่ยเป็นทั้งตำแหน่งตัวคู่ด้วยนะเพศตรงข้ามคู่ครองนะนะ เป็นทั้งตำแหน่งเพื่อนในช่วง วันที่หนึ่งเนี่ยอืมอาจจะหนึ่งละ ฟังจากคนอื่น แฟนบอกให้ซื้อ ซื้อให้แฟนอะไรอย่างนี้มันก็คือโอกาสมาทางแบบนี้ แต่ตัวที่มันร่วมเรือนกันมันมีทั้งดาวอังคารคู่มิตรคู่เสน่ห์และดาวเสาร์คู่ศัตรูด้วย อืมคู่ศัตรูมีหนึ่งมีสอง แต่ได้คู่เสน่ห์คู่มิตรแค่คู่เดียว ฟังหูไว้หูอยู่ที่ตัวเองแล้วทีนี้ต้องเชื่อตัวเองเป็นหลักแล้วทีนี้นะเพราะอังคารเนี่ยเป็นสภาวะอารมณ์จิตใจของตัวเองด้วยแล้ว วันที่หนึ่งอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสด้วยแล้วหมายถึงช่วงนี้เนี่ยอยู่ในช่วงวันที่หนึ่งเนี่ย พฤหัสได้วรโคนวาง พฤหัสเป็นราชาโชคตกเรือนมรณะ ก็เท่ากับว่ามันเกี่ยวข้องความเป็นความตายความฝันฝันเห็นคนตายหรือคนที่ผูกพันในอดีตมาเกี่ยวข้องเนี่ย ตัวนี้จะตีความเป็นตัวเลขก็ได้นะครับ ทางของตัวเลขจะมาลักษณะแบบนี้ พฤหัสเป็นวินาศ พฤหัสเป็นมรณะด้วยก็เข้าว่าซื้อแบบไม่เปิดเผยซื้อแบบเงียบๆอุบอิบไว้คนเดียว พูดเยอะไม่ต้องพูดมากไม่ต้องกระตุกกระตากบอกใคร เลขสีสวยก็มีเลขห้าเลขสามเลขหกนะครับ หมายถึงสำหรับคนราศีเมษนะครับ นั่นคือโอกาสที่จะถูกได้ก็คือเอาตัวเลขกลุ่มเหล่านี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูนะครับ ถ้าถูกก็คงจะถูก ไม่ใหญ่มากไม่ถูกในจำนวนที่เยอะ เน้นไปที่สองตัวท้าย หรือสามตัว ท้ายๆนั่นแหละนะครับ ว่าใครที่อยากจะซื้อจะเสี่ยงโชคนะ อย่าไปหวังถูกว่ารางวัลจะถูกรางวัลที่หนึ่งนี่บอกเลยว่ามันบ่ถือดอก นี่คือโอกาสโชคดีของคนราศีเมษนะครับ พูดถึงราศีเมษในกว้างๆล่ะถ้ามีดาวพฤหัสย้ายเข้าตัวนี้ล่ะ ย้ายมาอยู่ในราศีพฤษภล่ะพอวันที่สามสิบเสียวันที่สามสิบก็คือวันนี้ อ่าตัวนี้ พฤหัส ย้ายเข้ามาอยู่ในราศีพฤษภ เวลาเที่ยง สี่สิบห้านาที พฤหัสในพื้นเดิม เป็นวรโคตนวางด้วยแล้ว โอ้แสดงว่าพฤหัสย้ายเข้ามาในคนราศีเมษเนี่ย โดยเฉพาะคนนี้นะ จะมีโชคดีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา มีโชคมีลาภ อีกต่างหากนะครับ แล้วก็เข้ามาทำมุมเล็งกับพฤหัสเดิมด้วย ถ้าได้ดาวอาทิตย์มาเสริมอีกช่วงที่ดาวอาทิตย์เข้ามาทับนี่แหละ มันจึงจะเป็นโชคใหญ่ที่ พอจะมองเห็นนะครับ ราศีเมษถือว่าเข้าเกณฑ์ในตำแหน่ง ที่ดี พฤหัสเข้ามาอยู่เป็นตำแหน่งการเงินลอยเป็นดาวจรเนี่ย และได้วรคนวางตามดวงกำเนิดนี้ด้วยเนี่ย จัดว่าเป็นปีเงินปีทอง ราศีเมษนะครับ เอาตรงๆนะครับพอพิจารณาดูแล้วคนราศีเมษนี่ปีนี้ถือว่าเป็นปีดีนะ เป็นปีดีปีเงินปีทองเลยนะคนราศีเมษเนี่ยทุกคนเลยนะ แต่ว่าจะดีมากดีน้อยมันก็อยู่ที่มุมดาวแต่ละคนนั่นแหละถ้าดาวพื้นดวงในพื้นดวงเดิมวางอยู่ในมุมที่ดีเนี่ยกับดาวพฤหัสที่เข้ามาให้คุณเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นโชคดี มากๆสำหรับคนราศีเมษนะครับ ได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนนะครับแต่โดยรวมแล้วคนราศีเมษในช่วงนี้ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเป็นปีเงินปีทองของท่าน นั่นเองนะครับ ครับก็จบลงประมาณนี้นะครับ จบคนราศีเมษเดี๋ยว จะมีราศีอื่นๆมาเสนอนำเสนอต่อไปนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ